สวัสดีครับ มีใครสนใจบ้างไหมครับโรดริโก้ครับหลังจากที่เรอัลมาดริดนี่ลดราคาค่าตัวของนักเตะชาวบราซิเลียนคนนี้ลงนะ หลักๆแล้วนี่สื่อเมืองนอกเขามองว่าอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลครับต้องเรียกว่าแหม ตาลุกวาวเลยล่ะนะครับก่อนหน้านี้เรอัลมาดริดนี่ประเมินราคาของทางด้านโรดริโก้เอาไว้ขั้นต่ำอยู่ที่100ล้านยูโรนะครับแต่ทว่าตอนนี้ไม่ใช่แล้ว นักเตะชาวบราซิเลียนนี่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้อยู่กับทีมต่อนะครับบทบาทของเขานี่ก็ลดน้อยลงไปเรื่อยๆ นับตั้งแต่ทางด้านชาบี้นี่เข้ามาคุมทีม สื่อในสเปนนะครับออกมาบอกก่อนหน้านี้นะครับว่าเรอัลมาดริดนี่ต้องการที่จะขายนักเตะออกจากทีมเนี่ย 3-5 คนในซัมเมอร์นี้ และเบอร์หนึ่งนะครับก็คือโรดริโก้นั่นเองชาบี้อลองโซนี่ต้องการที่อยากจะลด จำนวนของนักเตะลงนะครับบอกว่าทีมนี้นักเตะเยอะจนเกินไปครับ ก่อนหน้านี้ฝั่งของทางด้านโรดริโก้นี่ก็มีข่าวเชื่อมโยงกับอาร์เซนอลนะครับลิเวอร์พูลรวมถึงทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงทางด้านฮอสเปอร์ด้วยอ้าวมากันให้หมดนะครับบาเยิร์นมิวนิกคงไม่เอาแล้วล่ะนะครับเพราะว่าบาเยิร์นมิวนิกนี่พวกเขาเช็คบิลทางด้านดีอาร์สก็คงไม่เอาละสำหรับทางด้านโรดริโก้ครับ นักเตะวัย 24 ปีจุดหมายปลายทางนะครับถ้าหากย้ายออกจากเรอัลมาดริดมองว่าก็จะย้ายไปเล่นให้กับทีมในพรีเมียร์ลีกครับ มิเกลอาร์เตต้านี่ยังไม่จบนะครับในตลาดการซื้อขายรอบนี้หลังจากที่ได้ทางด้านวิกตอร์ยูเกเรสได้ทั้งทางด้านมาดูเก้มาแล้วนี่ยังต้องการจะได้นักเตะคนอื่นเพิ่ม ฝั่งของอาร์เน่สล็อตนี่ก็ชื่นชมในตัวของโรดริโก้มากๆนะครับแต่ทีนี้ฝั่งของลิเวอร์พูลนี่น่าที่จะไปเคลียร์เรื่องของทางด้านอเล็กซานเดอร์อิซักก่อนแล้วก็ค่อยมาดูเรื่องของทางด้านโรดริโก้ครับส่วนมิเกลอาร์เตต้านี่ก็กล่าวว่าเดี๋ยวคงจะให้ทีมเนี่ยขายนักเตะหลายๆคนออกจากทีมไปก่อนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกาเบรียลเคซุสครับเดี๋ยวขายทางด้านเคซุสได้นี่ก็น่าจะมาเอาโรดริโก้ต่อ แล้วราคาค่าตัวล่ะนะครับมาก้าและก็ซาดิน่าเซอร์ออกมาระบุนะครับว่าเรอัลมาดริดพร้อมที่จะขายโรดริโก้อยู่ที่90ล้านยูโร 76.8 ล้านปอนด์และพร้อมจะรับฟังนะครับถ้าข้อเสนอนี่มันต่ำกว่านี้สักนิดหน่อยครับเอาละแสดงว่าน่าจะสวิงอยู่ที่ 80-90 ล้านยูโรครับ เรื่องของอิซักนี่แหมต้อง เกาะติดอย่างต่อเนื่องนะครับมีรายงานข่าวระบุว่าลิเวอร์พูลเตรียมที่จะมีการยื่นข้อเสนอทดลองใจนิวคาสเซิลครั้งแรกภายใน 48 ชั่วโมงตอนนี้น่าจะไม่ถึง 48 ชั่วโมงแล้วล่ะครับโดยคิดว่ารอบแรกนี่จะมีการยื่นสักประมาณ100ล้านปอนด์นะครับ100ล้านปอนด์นิวคาสเซิลไม่ขายแน่นอนนะครับนิวคาสเซิลต้องการอยากจะได้อยู่ที่ประมาณสัก150ล้านแต่คาดว่าน่าจะสามารถจบกันได้ที่ประมาณ120ล้านบวกกับ add-on นะครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับนักข่าวชื่อดังนี่ก็ได้ออกมาพูดถึงดีลของอิซักนะครับเรื่องดังกล่าวด้วยนะเรื่องที่ว่าลิเวอร์พูลต้องการอยากให้ตัวเขาบอกนะครับว่าลิเวอร์พูลมีความหวังในการที่จะเซ็นสัญญากับทางด้านอเล็กซานเดอร์อิซักครับนักเตะชาวสวีเดนนี่คือต้องการที่อยากจะย้ายออกจากทีมและจุดหมายปลายทางของเขาในเวลานี้และทีมเดียวเท่านั้นก็คือลิเวอร์พูลครับ เจ้าตัวนี้ก็ไม่ได้มาทัวร์เอเชียด้วยนะครับก็ส่งสัญญาณชัดเจนนะครับว่าไม่อยากที่จะอยู่กับสโมสรต่อไปครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับออกมาระบุนะครับว่าลิเวอร์พูลนี่คือต้องการอยากจะได้อิซักเนี่ยมากๆครับให้ความสนใจอยากได้นักเตะคนนี้ ข้อเสนออย่างเป็นทางการนี่จะมีการยื่นนะครับ เวลาเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับคาดว่าน่าจะเร็วๆนี้แหละครับ จากนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันจะอยู่กับทางด้านนิวคาสเซิลนะว่าเขาจะตัดสินใจยังไงนะครับพวกเขาจะ green light หรือเปล่าพวกเขาจะขายนักเตะไหมพวกเขาจะยอมรับไหม หลังจากที่นักเตะนี่คือ make clear แล้วนะครับว่าต้องการที่อยากจะย้ายครับเขาต้องการที่อยากจะพิสูจน์ความสามารถของตัวเองนะครับต้องการที่จะหาประสบการณ์ใหม่ๆครับเขาต้องการที่ย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูล no Chelsea no Man United no Arsenal no Al Hilal ครับ no Saudi พวกเขาได้บอกหลายๆสโมสรในซาอุนะครับว่าให้ลืมไปได้เลยครับอเล็กซานเดอร์อิซักต้องการที่อยากจะย้ายไปเล่นให้กับลิเวอร์พูลเท่านั้น หลังจากขายทางด้านหลุยส์ ดิอาซลิเวอร์พูลก็เตรียมที่จะปล่อยทางด้านเฟเดริโก เคียซ่าและก็ดาวิน นูเยสแล้วหลังจากนั้นนี่พวกเขาก็จะลุยเต็มที่กับทางด้านอเล็กซานเดอร์อิซักข้อเสนอของพวกเขาพร้อมแล้วนะครับและหลังจากนั้นก็รอทางด้านนิวคาสเซิลเป็นคนตัดสินใจครับว่าจะทำยังไงกับนักเตะ ก็เอาเป็นว่าฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ยเขามีขั้นตอนการดำเนินงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าจะทำอะไรบ้างครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะกันนะครับว่าดีลนี้เนี่ยมันจะเริ่มเปิดฉากอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่นะครับไม่มีคู่แข่งนะสำหรับทางด้านลิเวอร์พูลครับอเล็กซานเดอร์อิซักนี่คือพร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอของลิเวอร์พูลทีมเดียวเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นคู่แข่งของลิเวอร์พูลก็คือนิวคาสเซิลการที่จะเอาชนะนิวคาสเซิลได้ก็แน่นอนนะครับก็คืออยู่ที่เรื่องของค่าตัวนักเตะนั่นเองนะครับแต่ก็เหมือนกับที่หลายฝ่ายเขามองนะครับว่า120ล้านปอนด์บวกกับ add-on นี่ก็น่าจะเพียงพอโหนั่นมันก็สุดๆแล้วล่ะครับ แฟนบอลลิเวอร์พูลนี่เตรียมเฮได้เลยนะครับโหศูนย์หน้าฤดูกาลหน้าของพวกเขานี่มีทั้งเอกิเตเก้นะครับแล้วก็มีทางด้านอเล็กซานเดอร์อิซักด้วยโหแล้วยังมีโมซาร่าอยู่นะแล้วถ้าไปเอาทางด้านโรดิโก้ไปอีกหนึ่งคนเนี่ยโหจัดทีมกันยังไงอะเนี่ยครับ เรื่องของเรอัลมาดริดนี่น่าสนใจมากๆนะครับในดีลของวินิซิอุส จูเนียร์ ฟลอเรนติโน เปเรสนี่ confirm นะครับว่าไม่มีทางครับที่จะมีการยื่นสัญญาฉบับใหม่แล้วให้ทางฝั่งของวีนี่นี่รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 23 ล้านยูโรซึ่งก็อยู่ในระดับเดียวกันกับทางด้าน mbappe นะครับปัจจุบันนี้ วินิซิอุสจูเนียร์นี่รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณ 15 ล้านยูโรนะครับ อันนี้คือเน็ตแล้วนะครับโหถ้าจะเอา 23 ล้านนี่มันก็ขึ้นไปเยอะพอสมควรทีเดียวครับ ซึ่งฟลอเรนติโน เปเรสบอกว่าไม่มีทางครับ ยังไงก็ไม่สามารถจะให้ได้ครับ นั่นคือสาเหตุนะครับว่าทำไมสัญญาใหม่ของวีนี่นี่จึงไม่มีความคืบหน้า เขามองนะครับว่าเขานี่มันต้องระดับเดียวกันกับทางด้าน mbappe ทีนี้เรอัลมาดริดแหมคือเป็นทีมที่ไม่ยอมนักเตะอยู่แล้วนะครับ ถ้านักเตะเริ่มงองแงมีปัญหานี่ฟลอเรนติโน เปเรสนี่ฟันฉับเลยนะครับ แล้ววินี่ก็น่าจะเป็นเช่นนั้นด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับว่ามีหลายๆสโมสรต้องการอยากได้ตัวเขานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในซาอุที่พร้อมที่จะยื่นข้อเสนอมูลค่าสูงถึง 350 ล้านยูโรให้กับเรอัลมาดริดและค่าเหนื่อยสูงถึง 200 ล้านยูโรให้กับทางด้านวินิซิอุสจูเนียร์ แล้วเรอัลมาดริดก็พร้อมจะขายทางด้านวีนี่ด้วย พวกเขาเตรียมไว้แล้วนะครับสำหรับนักเตะที่จะเข้ามาแทนที่ของวินิซิอุสจูเนียร์ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ นักเตะที่ฟลอเรนติโน เปเรสต้องการอยากจะได้มาตลอดครับ เออร์ลิง ฮาแลนด์ศูนย์หน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเอง นี่คือดรีมทีมของทางด้านฟลอเรนติโน เปเรสนะครับ คู่หูในฝันของเขาเลยคือ mbappe คู่กันกับทางด้านเออร์ลิง ฮาแลนด์ครับเฮ้ยฮาแลนด์เพิ่งจะมีการต่อสัญญายาวๆกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่จะไหวเหรอ คือเขาบอกนะครับว่าเชื่อได้เลยนะครับว่าในสัญญาใหม่ที่มีการต่อกันไปเนี่ย มันมีค่าฉีกสัญญาครับแล้วมันมีค่าฉีกสัญญาสำหรับทีมที่ไม่ใช่ในพรีเมียร์ลีกครับซึ่งฝั่งของเรอัลมาดริดมีความเชื่อมั่นนะครับว่า เรอัลมาดริดสามารถจะซื้อทางด้านเออร์ลิงฮาแลนด์ได้เอเย่นต์ของเออร์ลิงฮาแลนด์เคยออกมาบอกนะครับว่า ทางด้านฮาแลนด์นี่คืออยากที่จะหาประสบการณ์ในลีกใหม่ๆนะครับประสบความสำเร็จแล้วกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไปก็ต้องไปที่สเปนนี่แหละครับไม่เรอัลมาดริดก็เป็นทางด้าน barcelona ครับ เพราะฉะนั้นฟลอเรนติโน เปเรสคือถ้าปล่อยซูเปอร์สตาร์อย่างวีนี่ออกจากทีมไปเขาก็จะดึงอีกหนึ่งซูเปอร์สตาร์ระดับโลกเข้ามาสู่ทีมแทนนะครับก็คือ เออร์ลิงฮาแลนด์ครับแล้วเออร์ลิงฮาแลนด์เล่นหน้าเป้าไปเลยนะครับและ mbappe ขยับไปเล่นฝั่งซ้ายครับตำแหน่งที่เขาถนัดนั่นแหละครับ barcelona ตอนนี้นี่แหมทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเป็นไปอย่างสวยงามนะครับมีการพูดถึงทางด้านเป๊ป กัวร์ดิโอล่านะครับว่ามีโอกาสไหมในอนาคตที่เป๊ปดีจะกลับมาคุมสโมสร barcelona แหมตอนนี้อยู่กับฮันซี่ฟลิกไปก่อนไม่ดีกว่าเหรอ เป๊ป กัวร์ดิโอล่านี่ก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นตำนานของ barcelona นะครับประสบความสำเร็จกับบาร์เซโลนาหลังจากนั้นนี่ก็ไปคุมทางด้านบาเยิร์นมิวนิกนะครับแล้วก็คุมกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เดี๋ยวตั้งลำใหม่นะครับเดี๋ยว ชักเรือใหม่อะนะครับหลังจากที่เมื่อฤดูกาลที่แล้วเรือนี่โคลงเคงโคลงเคงจะอับปางอยู่แล้วนะครับฤดูกาลนี้มาดูครับว่าเรือใบสีฟ้านี่จะกลับมาได้หรือเปล่า มีการพูดถึงนะครับถามทางด้านเป๊ปว่ามีโอกาสไหมที่เป๊ปเนี่ยจะกลับมาคุมสโมสร barcelona อีกครั้งหนึ่งในอนาคตเขาตอบแบบไม่รังเกียจไม่ลังเลเลยนะครับบอกว่า it's over มันพอแล้วมันจบแล้วนะครับก่อนหน้านั้นมันเป็นอะไรที่สวยงามมากๆแต่ว่ามัน over แล้วนะครับยังไงก็จะไม่กลับไปคุมสโมสร barcelona อีกครั้งหนึ่ง ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับกับการคุมมา 3 ลีกแล้วสำหรับทางด้านเป๊ปครับ ก็เหลืออีก 2 ลีกนะครับ ถ้าออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่จะไปไหมนะครับ ไปฝรั่งเศสไหมหรือว่าไปอิตาลีหรือเปล่านะครับ คนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดนะครับ กับการคุมทีมคว้าแชมป์ลีกทั้ง 5 ลีกเนี่ยก็มีทางด้านคาร์โลอันเชลตินะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คุมทีมชาติบราซิลอยู่หรือว่าเป๊ปนี่จะรอโอกาสคุมทีมชาติสเปนหรือเปล่าก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ และก็พบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ